พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายนะครับไปเลี้ยงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหาควายอยู่นะครับวันนี้มีควายทองมีควายแม่ลูกนะครับเพิ่นเปิดยกคอกคือเก่าแล้วพี่น้องเฮา เอามาจากกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ
น้องเอิร์ธจ้า
ห้อยห้างหายโดนเติบเลยเนาะ
จ้า
<laughs>
อยู่บ้านหัวฝายจ้า
ครับ
ตำบลปอแดง
ครับ
อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่นค่ะ
นี่พี่น้องเฮาเบิ่ง พุ่น โอ้งามหน้างามตัวนี้ จักตัวมื้อนี้
มื้อนี้มีสี่ตัวค่ะ
สี่ตัวเนาะ
จ้า
สี่
เป็นแม่ท้องแล้วก็เป็นแม่ลูกสองโคมจ้ะ
สี่ตัว ว้ายมันสี่เป็นหกตัวตัวนี้
เป็น เป็นหกจ้ะ
เป็นหก พี่น้องเฮาเอาเบอร์โทรไว้ตัวไว้นะครับ
เบอร์โทรศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์
เก้าสี่ห้าห้าจ้ะ
เก้าสี่ห้าห้า
จ้า
เป็นเทิงเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่พี่น้องเฮาโอ้ เอามาหุ่นจักกับแม่แรกเลยพี่น้องเฮานี่พูดนะ ไง
แม่แรก
อ่าง
เป็นแม่ท้องค่ะใกล้สิคลอดแล้ว
รายละเอียดเป็นแม่ท้อง
จ้า ท้องสิบเดือนกว่าจ้า
ห้วย ใกล้คลอดตัวนี้
ใกล้คลอดแล้วค่ะ
ก็พอได้เนาะครับ
ทับ อั่น ผสมโตแหมจ้าโคมโตหงส์สยามจ้า
ผสมตัว ผสมตัวหงสยาม
จ้า
โอ้แต่ว่ามีมีมีเอกสารนี่เนาะ
เป็นลูกชายพญาหงส์ มีเอกสารค่ะ
นี่ครับเพิ่นผสมตัวของหงสยามมาเลยพี่น้องเด้อนะครับ
จ้า มีเอกสารค่ะ
นี่เอกสารเพิ่นมีนะครับเจ้าหงสยาม โอ้ควายงามบักคักเลยพี่น้องเขาตัวนี้ นะครับเบิ่งปุ่นอ่ะสิบเดือนกว่า
จ้า
หลายบันไดขามัน
เปิดไว้ เจ็ดหมื่นห้าค่ะ
เจ็ดหมื่น กับห้าพันพี่น้องเขา
จ้า
เบิ่งนะครับความอ่างความใหญ่สูงอะไรก่อนนี่
สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นได้ยักลูกหรอเฮ้ยนี่ฮะ
ได้ลูกสามค่ะ
สามค่าทองบ่
แม่นจ้า ลูกสามคาท้อง
โอ้แต่ว่าได้อ่างเนาะ ได้อ่างได้หนาเขาหนาเขางามๆพี่น้องเขาพุ่นนะ พุ่นนะครับอัตลักษณ์เพิ่นชัดเจนดีมันคือส่งเป็นอยากตื้นๆเพิ่งตรวจท้องบ่
มันอั่น ตื่น อั่น หมอตรวจท้องแหมค่ะ
โอ้เบิ่งมันเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งถ่ายเลยบัดเห็นได้บัดนี้พี่น้องเฮา
จ้า ตรวจท้องแล้วรับประกันท้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้า ใกล้สิคลอดแล้ว
อืม ครับ นี่นะครับใกล้คลอดแล้วตรวจท้องเรียบร้อยให้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับลำตัวดี สิได้เห็นถ่ายบ่เนาะบัดนี้พี่น้องเฮา มันแพงถ่ายแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งตรวจท้องเนาะ
จ้า แม่นค่ะ เพิ่งตรวจค่ะ
นี่นะครับมันก็ระวังตัวจักหน่อยพี่น้องครับได้การได้พี่น้องเฮาตัวนี้ หน้าตางามๆอัตลักษณ์ดีเนาะ
จ้า
เพิ่งยกดีพี่น้องเฮาเพิ่งเอาพุ่น พุ่นนะครับ เป็นอ่องข้อเป็นแข้งเป็นขา ถุงเท้าขาวนะครับเรียบดี หน้าตาสวยพี่น้องเฮา
บ่มีตำหนิ
ตำนี้มีบ่
บ่มีตำหนิเลยจ้ะ
บ่มีตำหนิเนาะเนื้อหนังดี เอาไปหนีบ่โดนพี่น้องเฮาได้กินน้องเลยนะครับ จูงออกมาทางพุ่นเบิ่งไปวะพุ่นจูงไปกินยาพุ่นรถได้สิถ่ายถ่ายมัน เออนั่นเด้พี่น้องเฮาเห็นแล้วบัดเห็นแล้ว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  เอาพี่น้องครับ ต่อได้ความเนาะราคานี่เนาะ
ต่อได้จ้า
ส่งฟรีไกลปานใด
ส่งฟรีโทรมาคุยกันได้ค่ะ
โทรมาคุยกันได้พี่น้องเฮาแต่ว่าส่งเพิ่นส่งได้เบิดล่ะพี่น้องครับในราคานี้นะครับเพิ่นก็ส่งได้เบิดล่ะคุยเอา
จ้า
นะครับต่อเอาบ่ต่อหลายเพิ่นก็ส่งพุ่นละเชียงหมอเชียงใหม่เพิ่นไปได้เบิดนะครับ
จ้า
เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอามาเบิ่งแม่ที่สองบัดนี้พี่น้องเฮาเลี้ยวมาได้ไกลปานข้อยผูนะครับหนาตึ๊บแข้งขาบักใหญ่นะครับนึกพร้อมตัวนี้หลายปานใดราคา
ราคาเปิดไว้สี่หมื่นเก้าจ้า
ฮะสี่หมื่นเก้า
ค่ะ
มีมันสูงเท่าไหร่นี่
สูงร้อยสามสิบหกบวกลบจ้า
ร้อยสามสิบหกบวกลบพี่น้องเฮาสี่หมื่นเก้า
จ้า แม่นจ้า
ท้องบ่
ท้องห้าเดือนกว่าแล้วค่ะ
กับพอได้ครับ
เป็น อั่น พ่อเผือกแหมค่ะ พ่อรับจ้างค่ะ
ท้อง ท้องหาเดือนกว่าพี่น้องเฮา
จ้า ทับควายเผือก
กับพอเผือกนะครับเป็นพอรับจ้างเนาะ
ค่ะ จ้า
นี่นะครับควายสาวทองแรกดิ
สาวท้องแรกจ้า
สาวทองแรกพี่น้องเฮานะครับความสูงเพิ่นร้อยสามสิบหกเนาะ
แม่นจ้า
นี่นะครับแต่ว่าได้เนื้อหนังได้ต้นโตล่ำคิงดีดีพี่น้องเฮาเบิ่งเอาแข้งขาหาง นะครับอัตลักษณ์ชัดเจน โอ้เล็บดีพี่น้องครับ พูดนะท้ายอุ้ยได้การขนาดได้พี่น้องเฮาเนี่ยพูดนะ เบิ่งเนี่ย อุ้ยอย่าว่าทำไมสี่หมื่นเก่านี่ไหม
แบ่งปันจ้า
แหม่แบ่งปันกันไปเลี้ยงอีกแล้วพี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเล็บเบิ่งเล็บเบิ่งเล็บ พี่น้องครับเล็บดีบ่พุ่นน่ะ เล็บดีเล็บดีบ่ขบบ่ขี้นะครับ สามอ่องเนาะ
จ้า
เบิ่งครับผูกโบพร้อมสวยพี่น้องเฮา
รู้พร้อมค่ะ
หน้าเอิกบักอย่างใหญ่นะครับยืนขาบ่ชิดกันเลยตัวนี้ครับ มาเบิ่งตาเต็มไปแม่งคำเบียจับตาบักอย่างใหญ่นะครับ พุ่นน่ะ อู้ย ได้การได้การต่อรองได้พร้อมติ
ต่อรองได้จ้า
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ
ค่ะ ส่งฟรีเหมือนเดิมจ้ะ
ส่งฟรีคือเก่าพี่น้องเฮา
จ้า
แค่สี่หมื่นเก่าพี่น้องครับได้สองหัวใจนะครับต้นโตดี วนเลยวนเลยหยางวนเลย เออนั่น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 ให้เบิ่งถ่ายพี่น้องเฮาบัดพูดน่ะ อุ้ยได้การได้พี่น้องครับ เนื้อหนังดีดีพี่น้องเฮาป๊าดตัว เอายืนมานี่ พูดแม่พี่น้องครับ ใหญ่หนาตัน นะครับ เบิ้งหุ่นเจ้าของกันแล้วพี่น้องเฮา
<laughs> แย่งให้มันคือเจ้าของนี่ล่ะจ้า
เออคือเจ้าของดิ
จ้า
เล็บเล็บดีดีพี่น้องเฮาเล็บน้อยก็ไอ้ งามนะครับเล็บใหญ่ก็ดี ให้ว่าบ่ครบบ่ขี้พี่น้องครับกระดูกลำแข้งลำขาได้เลยตัวนี้ กระดูกดีเนื้อหนังก็ดีพร้อมพี่น้องครับ
ค่ะ สีก็ดีค่ะ
อู้ยอัตลักษณ์เพิ่นก็งามขวัญพี่น้องเบิ่งขวัญหลายบ่ พุ่นน่ะหาบแอกก็มีนะครับหาบเงินหาบทองก็มีมีครบเลย อู้ได้การได้การได้การไปเบิ่งตัวต่อไปสี่หมื่นเก้าต่อรองได้
ต่อรองได้จ้ะ
โอ้ ตรวจแล้วเนาะทองเนาะ
ตรวจท้องแล้วรับประกันท้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
รับประกันทองรับประกันตามนี้
จ้า
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาด่วนๆพี่น้องครับฝนสิตก เอามาเบิ่งชุดที่สามบัดนี้พี่น้องเฮากินนมโชว์เลยนะครับนี่ดูดนมตาตาบให้เบิ่งเลยหลายปานใดครูนี่
คู่นี้เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยจ้า
ห้าหมื่นเก้าพัน กับห้าร้อย
ค่ะห้าร้อยจ้า
นะครับแม่เพิ่นท้องไป
ซื้อ ซื้อสองได้สามจ้า
ซื้อสองได้สาม
ค่ะ
พี่น้องเฮาในท้องเป็นหยังครับ
ในท้องนี่ ผสม อั่น พ่อรับจ้างไว้หลานเบิ่มพันล้านค่ะ
พอรับจ้างล้านเบิ่มพันล้านเนาะ
แม่นค่ะ
นี่พี่น้องเฮาในท้องเพิ่นนะครับได้โคมตัวเนาะ
ทับพันห้าจ้าแม่นค่ะ
ทับพันหานะครับบัดนี้ตัวกินนมอยู่เนี่ยครับตัวผู้ตัวแม่นี่
โตกินนมนี่ก็เป็นพ่อบ้านบ้านนี่ล่ะค่ะ
พ่อบ้านเนาะ
จ้า ลูกผู้จ้า เป็นตัวผู้
เป็นตัวผู้ แข้งขาดีพี่น้องเฮาแข้งขาดี เบิ่ง แม่เพิ่นสูงหลายปานใดก่อนนี่
แม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบหกบวกลบจ้า
ร้อยสามสิบหกบวกลบเด้อพี่น้องเด้อน่าจะเป็นลูกแรกแม่นบ่นั่น
จ้า ลูกแรกค่ะลูกสองในท้อง
ลูกแรกลูกสองในท้องเนาะ
จ้า
อู้หน้าตาอัตลักษณ์พี่น้องเฮาตัวนี้เขียนคิ้วนะครับ
ท้อง ห้าเดือนกว่าค่ะ
เบิ่งพุ่นน่ะปากใหญ่ดังใหญ่ เบิ่ง หาเดือนกว่า
จ้า
ในท้องน่ะ
แม่นจ้า
โอ้ย ป้าดลูกกินนมตาตาอยู่เบิ่งพี่น้องเฮาบ่เบิ่งน้ำนมเพิ่นนะครับ เบิ่งน้ำนมเพิ่นหายบ่เหรอ
บ่จ้า
อู้ยพี่น้องเฮาเบิ่งเป็นปวกเลยนะครับเป็นฟองเลยย่อยลงพุ่นน่ะ อุ้ยเล็บเล็บดีพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับเล็บดีเลยล่ะเล็บหนานี่บ่มีครบบ่มีขี้นะครับ
อืม
เบิ่งเอากลมหัวเขาลงหน่อย พุ่นพี่น้องเฮา โค่นเขาข้านเขาควายใหญ่นะครับ
วงเขา ใหญ่จ้ะ
เปิดกว้างดีเนาะ
ค่ะ
ว้าส่งเขามาคือท้องตีนโตเด้อ <laughs> เบิ่งเนี่ย อู้พี่น้องครับเบิ่งต้นตัวเป็นควายอ่างเนาะ เป็นควายอ่างพี่น้องเฮาตัวนี้พูดนะการใจลูกเพิ่นนะครับลูกลูกแรกเป็นลูกผู้
อ่างจ้ะ ลูกแรกลูกผู้จ้ะ
ตัวที่สองนี่ อ่าในท้องเพิ่นพี่น้องเฮาหาเดือนกว่าติ
จ้า รับประกันท้อง
นี่ครับ รับประกันท้องตรวจแล้ว
คือเก่าจ้ะ ตรวจท้องแล้วจ้า
อุ้ยเพิ่นรับประกันท้องให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่นะครับตำนี้มีบ่
รับประกันตำหนิทุกอย่างเลยจ้า
รับประกันตำนี้ทุกอย่างพี่น้องเฮา
จ้า
ป๊าดน้ำนมควายเนาะนี่ตัวนี้ไหม อุ้ยขาลูกเกือบเป็นทอแม่แล้วพี่น้องเฮาเบิ่งดูพุ่น พุ่นน่ะไหมกินนมไหมพุ่นน่ะ ฟองเต็มเลยนะครับขนาดในท้องนี่ ซ้ำนี่มันนมสมมันได้พี่น้องเฮานี่คันปกตินะ อู้ได้การได้การได้การขวัญงามพี่น้องเฮาหาบเงินหาบทองมีตกสวงตกสวาบมี
จ้า
ควายสดๆอยู่ตัวนี้เนาะ
สดสดอยู่ค่ะ ควายลูกแรก
ว่ามันเขียวสองคูหนึงดื้อ โอ้สามสี่ตัวนี้ไหม
โชว์เลย
โอ้โชว์เลยพี่น้องเฮาพุ่นนะ ว้าได้การได้พี่น้องครับ อ่างหนาตึ๊บเลยพี่น้องเฮาพุ่น โอ้แต่ละตัวพุ่นจัดแต่งอ่างมาเลยพี่น้องครับ ตำนี้บ่มี
บ่มีตำหนิจ้ะ
ประกันทองประกันตำนี้ให้
แม่นจ้ะ
นี่ได้การขนาดพี่น้องครับยางสวยเลย เท่าไหร่ก่อน
เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยจ้ะ
ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้องครับ
จ้ะ
เบิ่งเอาเลยพุ่นซื้อสองได้สาม โอ้เอาไปรุ่นตัวเมียในท้องเนาะ
จ้ะ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอามาเบิ่งจุดสุดท้ายเนาะ
จ้าโคมสุดท้ายค่ะ
จุดสุดท้ายพี่น้องเฮา อุ้ยเบิ่งท้ายนะครับ กลมมนๆพี่น้องเฮาเบิ่งการใจลูกเพิ่น รายละเอียดมา
เป็นแม่ลูกจ้า
แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเนาะ
ลูกตัวแม่ค่ะ
ในท้องมีอีกไป
ในท้องนี่ผสมช้างอุดรไว้เดือนหนึ่งค่ะ
ผสมสร้างอุดรไว้แล้วเดือนหนึ่ง
จ้า ยังบ่ทันได้ตรวจท้องค่ะ
โอ้ลมๆได้ยินบ่เนาะพี่น้องเฮาบัดนี้
เอาเอาไปลุ้น
ลมนะครับลมลมลม เอาขอโทษขออภัยพี่น้องซะก่อนนี่โอ้ต้นโตเนื้อหนังลำชิงนะครับการจ่ายลูกลูกแรกบ่นี่
ควายลูกแรกค่ะ
ลูกแรกลูกสองสิไปนี่เนาะ
จ้า ลูกสองสิไปจ้า
ในท้องเพิ่นผสมสร้างอุดรไว้หลายปานใดค่ามัน
ค่าเปิดไว้หกหมื่นเก้าจ้า
หกหมื่นเก้าพันพี่น้องครับได้ลูกตัวแม่นะครับแม่กับผสมแล้วความสูงแม่เพิ่นเด
ค่ะ ลูกตัวแม่จ้า จ้า แม่นี่สูงร้อยสามสิบสองบวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบสองบวกลบพี่น้องครับต้นตัวลำชิงเป็นควายเนื้อหนังพี่น้องเฮาหางนี่แปะลากพื้นนะครับพุ่นถึงก้อยเลย
จ้า
หางหลายหางยาวนะครับหางเลือกหางลามดี ลูกเพิ่นเป็นลูกไผคนนี้
ลูกนี่เป็นหลานเก้าเจริญจ้า
ลูกตัวนี้เป็นหลานเก่าเจริญแสดงว่าทับตัวไม้เนาะ
จ้า โคมโตค่ะ
โค้มตัวมาพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ เบิงพูด บ้า กระดูกแข้งขาได้ขายาวๆพี่น้องเฮากายแม่หลายอยู่ดอกตัวนี้นะครับกายแม่หลายอยู่หนังก็หลายพี่น้องครับพุ่นนะ เบิงพุ่นนะ อู้คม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 หน้าคมเขาเปิดดี
จ้า
พุ่นนะความสูงเพิ่นนะครับ เบิ่งเล็บพุ่นเลยพี่น้องเฮาพุ่นนะ เบิ่งเล็บเบิ่งเล็บ เบิ่งเล็บลูกเพิ่น ขาแข็งตั้งดีสูงดีนะครับ
สิสูงส่ำแม่แล้วค่ะ
<laughs> ไว้หน่อยพี่น้องเฮาจักเดือนก่อนนี่
ห้าเดือนกว่าค่ะ
ห้าเดือนกว่าๆพี่น้องเฮาโอ้ความสูงเพิ่นดีเด้อขาหลังเหยียดเหยียดพี่น้องเฮา พุ่นน่ะได้ลำตัวยาวนะครับ โอ้ตัวนี้ใจลูกบ่ธรรมดาเลยพี่น้องเฮาพุ่น อู้ยได้การได้การได้การ หกหมื่น
หกหมื่นเก้าจ้า
หกหมื่นเก้าพันนะครับได้สองตัวไปรุ่นสามหัวใจพี่น้องเฮา
จ้า ได้สองตัวไปลุ้นตัวที่สามในท้องค่ะ
นี่เป็นไดเอาไปรุ่นเอาสร้างอุดรเติมความสูงเข้าไปอีกพี่น้องครับเนี่ย
จ้า
โอ้ลูกเจียงนี่ตัวนี้ เจียงมากคักเลย ถือว่าได้การเลยแหละตัวนี้พี่น้องเฮาเบิ่งเอา โอ้ยมาให้หลามั้งเบิ่งเนี่ย ยาวดีพี่น้องครับยาวยาวยาวแข้งขาก็ดี เกินแม่หลายอยู่พี่น้องครับ เบิ่งเบิ่งแม่เพิ่นบ่นี่ ทางเขาเปิดกว้างดีเนาะ
จ้า
เปิดกว้างดีโคนเขาใหญ่นะครับ ตาโปกย่างใหญ่เลยปากก็ใหญ่พี่น้องเฮาอัตลักษณ์ชัดเจนเอิกใหญ่ เอิกเผาใหญ่นะครับ
จ้า เนื้อหนังดี
อ่องคงอ่องข้อพี่น้องเบิ่งเอาเลยนะครับ พวกน่ะ ถุงเท้าเล็บเล็บ เนื้อหนัง ลำตัวยาวหางยาว สำคัญคือบรรจายลูกพี่น้องเฮาโคมนี่ว่าธรรมดานะครับ นี่ซื้อสองกับรุ่นสามหกหมื่นเก้าพัน
จ้า
ต่อรองได้
ต่อรองได้ค่ะ
อ่าส่งได้คือเก่า
ส่งฟรีเหมือนเดิมจ้า
อ่าส่งฟรีเหมือนเดิมเมื่อไหร่มันวะ
เบิดแล้วจ้า
เอาพี่น้องครับ มักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดให้พี่น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
เบอร์โทร ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์
เก้าสี่ห้าห้าจ้า
เก้าสี่ห้าห้า
จ้า
มักแม่ทองหรือว่าอ่ามักโคมแม่ลูกให้พี่น้องโทรมาสอบถามกับเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำหรับนี้สักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า